สวัสดีค่ะ นี่คือทางขึ้นบ้านห้วยหมีห้วยโทนค่ะ เมื่อกี้ตัดไปแล้ว บรรยากาศทางขึ้นบ้านห้วยหมีห้วยโทนค่ะทุกคน ดูค่ะวิวดูวิววิวหลักล้านค่ะ นาขั้นบันได สวยมาก เราจะไปเก็บบรรยากาศดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ วิวสวยๆดูค่ะดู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  วิวสวยมาก
คาเฟ่
เออไปด้วยกันเรื่อยๆนะพี่เขาบอกว่าแถวนี้มีคาเฟ่นะคะ แต่เรายังไม่แวะวันนี้เราจะแวะพรุ่งนี้ค่ะ ดูค่ะบรรยากาศ เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะทุกคน คืออะไรเป็นอะไรที่เขียวแบบสวยงามมากเลย เนี่ยจองบ้านนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ได้อีกที่หนึ่งอะค่ะ ดูค่ะดูไปไปต่อครับ บรรยากาศที่นี่คือบ้านห้วยหมีห้วยโทนนะคะ บรรยากาศดีอากาศดีมากเลยทุกคน อากาศดีมาก ขึ้นสูงนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเนาะ เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
น้ำเต็มอ่างแล้วมันไม่ บ้านห้วยโทน
นี่คือบ้านห้วยโทนค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่บ้านห้วยโทนนะคะ ดูค่ะดู วันนี้เราจะนอนที่นี่นะคะ เราจะนอนที่บ้านห้วยโทน เราจะกลับพรุ่งนี้เช้าค่ะทุกคน ดูค่ะบรรยากาศยังมีหมอกอยู่สวยมาก ดูสิคะ อุ้ยสวยเนาะเนี่ย
สวยเราอยู่ยอดดอยเลย
ใช่ เนี่ยค่ะ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ ดูค่ะทุกคน สวยมาก นี่คือบ้านห้วยโทนนะคะทุกคน ดูค่ะดู อุ้ยสวยมากตรงนี้อะวิว หลักล้านเลยค่ะทุกคน สวยมาก เขานะคะลดไหล ไปลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะคะเขาสลับซับซ้อนสวยงามมาก อุ้ย เหมือนฝนจะตกเลยเนาะ เราพักที่ไหนเราไม่รู้ค่ะ ให้พี่เขาไปส่ง <laughs> พรุ่งนี้พี่เขามารับ <laughs> ดูค่ะชมบรรยากาศไปด้วยกันนี่คือบ้านห้วยโทนนะคะ วันนี้เราจะนอนที่นี่ค่ะ เราไม่รู้ค่ะว่าเราจะพักที่ไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆอะ แถวๆนี้แหละ <laughs> ดูค่ะบรรยากาศ อุ้ยสวยมาก มีข้าวด้วยค่ะข้าว อุ้ยดูดิวิวฝั่งนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน อะไรนะคะ พี่เขาถาม อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะขอโทษ ดูค่ะ นาขั้นบันไดค่ะทุกคนสวยมาก เราต้องยืนจับนะคะเพราะว่านั่งไม่ได้เจ็บก้น <laughs> เราจะไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ที่นี่คือบ้านห้วยโทนนะคะ ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ยังมีหมอกเลยค่ะ ข้างบนหมอก เราอยู่บ้านหลังไหนยังไม่รู้ค่ะ
นี่คือจุดชมวิว
นี่คือจุดชมวิวของบ้านห้วยโทนนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ
ต้องขึ้นไปอีกว่ะ
ต้องขึ้นไปอีกค่ะทุกคน โอ้ย ค่ะค่ะ ที่พักเราต้องขึ้นไปอีกค่ะทุกคน ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ <laughs> ที่พักต้องขึ้นไปอีกค่ะทุกคนกลับกลับกลับ
เท่จัง
โอ้ย
ว้าว
สวยมาก สวยมากค่ะทุกคนอุ้ยสวยสวย เนินโอบรัก โอ้ย
ข้างบนก็ฝนจะตกแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มันมืดอะฝนตกแล้วครับ
เออ ข้างบนฝนตกแล้วพี่ก็บอก มันมืดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าที่พักเราอยู่ตรงไหน
บ้าน
<laughs>
บ้านสวนนาไร่นี่อุ้ยน่ารัก
นี่ไงบ้านสวนนาไร่นี่คือที่พักของเราค่ะทุกคนและแล้วเราก็ถึงที่หมายปลายทาง
น่ารักมาก
นี่คือบ้านพักของเราค่ะ นี่คือบ้านสวนนาไร่ที่เรา อุ้ยสวยเนี่ย อุ้ยสวยสวย นี่คือค่ะ
น่ารัก
เราลงตรงนี้ค่ะ
มีกาแฟด้วยนะว่า
ขอตัดคลิปไว้แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
สามที่พักของเรา
สวัสดีค่ะ